สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาบอกว่าทำไมต้องเลือกตะข่าย PORCUPINE Golf Net รุ่น SIMULTOR ของเรา เป็นตะข่ายที่ซ้อมที่บ้านของคุณนะครับ ตัวนี้นะครับกว้าง สาม เมตรสูง ตะข่ายตกท้องช้างสูงประมาณสองเมตรสามสิบนะ ผมมีตัวเปรียบเทียบเป็นโมเดลก่อนนะครับ โมเดลของเราเป็น Porcupine รุ่นนี้เลยครับ ตัวนี้รูปทรงเป็นตัวที่นิยมในท้องตลาดนะครับ อ่า จากจุดที่ผมยืนตรงนี้ห่างจากผนังเน็ตด้านในนะครับสามเมตรห้าสิบนะครับ อ่า ตัวนี้เป็นโมเดลรุ่นที่สองที่ผมจำหน่ายนะครับ ตัวนี้ตะข่ายสูงจากพื้นเนี่ยมีแค่ด้านเดียวสูงจากพื้นแค่ร้อยแปดสิบเซนนะครับ ตัวนี้สองเมตรสามสิบตัวนี้ร้อยแปดสิบเซนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาตัดสินด้วยเหล็ก ห้าแปดดูครับ ยืนที่ระยะห่างจากผนังเน็ตด้านในนะครับ สามเมตรห้าสิบแต่ถ้าเกิดห่างจากตัวนี้ ห่างสองเมตรนะครับผม เรามาดูกันนะครับว่าสมมุติเวลาซ้อม pitching wedge อยู่บ้านไม่ใช่ pitching wedge เหล็กห้าแปดอยู่บ้านครับ จะปลอดภัยไหม เห็นไหมฮะ ลูกแรกก็ลูกชนตรงนี้แล้วนะครับ โอกาสที่ลูกลอดจะมีสูงมาก เวลาเรายืนซ้อมกับตะข่ายแบบเนี้ย โดยเฉพาะเหล็กสั้นเราจะเป็นต้องเข้าไปใกล้ๆครับ แต่ตอนนี้จุดที่ผมยืนคือห่างสองเมตรแล้วนะฮะ อีกลูกนึงนะครับ เห็นไหมฮะว่าเกิดอะไรขึ้น สมมุติว่าถ้าคุณเลือกตะข่าย Golf Net ในเกรดทั่วไปนะครับ ที่ไม่ได้ไปรองรับได้ทุกไม้นะครับ นี่คือเกิดอุบัติเหตุแล้วครับช็อตนี้พุ่งขึ้นหลังคาแน่นอนนะครับผม เราดูอีกช็อตหนึ่งนะฮะ สมมุติผมขยับเข้าไปใกล้อีก อันนี้ห่างประมาณ ประมาณเมตรครึ่งแล้วนะครับ เมตรครึ่ง นี่ยืนเข้าไปใกล้นะครับ เหล็กห้าแปดเหมือนเดิมครับ ตัวแปรเดิมนะครับผม นะครับ ต้องยืนใกล้มากจริง ๆ ถึงจะโอเค แต่ก็ไม่ปลอดภัยนะครับ เพราะว่าลูกกอล์ฟมาชนตรงนี้แล้วนะครับผมสำหรับเหล็กยาวไม่มีปัญหา driver คุณซัดได้เต็มที่เลย นะมันก็จะลูกมันก็จะมาชนแถวนี้อ่า นี่คือเหตุผลว่าทำไม เราถึงทำรุ่นโมเดลสามออกมาเป็นรุ่น SIMULTOR ที่มีตะข่ายสี่ด้านออกมาให้ลูกค้า เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนมาเป็นเหล็ก pitching wedge บ้างนะครับ ตัวนี้ก็จะมีองศาที่ ไม่ชันเท่ากับเหล็กห้าแปดนะครับ ยืนตำแหน่งเดิมเลยนะครับ ห่างจาก ตะข่าย ตัวนี้สองเมตร ตะข่ายรุ่น SIMULTOR สามเมตรครึ่งนะครับ อ่าพอเป็น pitching wedge เนี่ย ก็จะชนตรงโลโก้แล้ว แต่ก็ยังไม่ปลอดภัยดีนะครับ นี่ขนาด pitching wedge ยังไม่ปลอดภัยเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นรุ่นเป็นรีวิวเปรียบเทียบนะครับ ว่าตะข่ายรุ่นที่เราเคยทำรุ่นก่อนที่เราจะขายรุ่น SIMULTOR เนี่ยเป็นเป็นทรงนี้นะครับ มันไม่ตอบโจทย์กับทุกไม้เวลาซ้อมที่บ้านนะครับ SIMULTOR รุ่นล่าสุดเราตอบโจทย์แน่นอนปลอดภัยครับขอบคุณครับ